สวัสดีค่ะ คุณครูนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวัน วันศุกร์แล้ว คนสุดท้ายอย่าเพิ่งง่วงนอน เพิ่งชั่วโมงที่สามเอง ยังอยู่ในภาคเช้าอยู่นะ ง่วงซะแล้วอ่ะนะเอาพร้อมไหมวันนี้ อ่าดูเพื่อนเขาสิดูเพื่อนเขาเห็นไหมเขายิ้มตอบเสียงดัง นะเปิดรายการนั่งหาวซะแล้วนะได้ยังไง เนาะอ้าวไม่ง่วงนอนเอานั่งตัวตัว อ่ะ มาฟังเพลงกันดีกว่านะคุณครูข้างเขา ขายข่าวหรือยัง อ่ะหลายชั่วโมงเครียดแล้ว มาร้องเพลงกันดีกว่า นะ เลิกขำได้แล้ว พร้อมยัง เลิกแล้ว อ่าถ้าร้องได้ร้อง
อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
เลิกขำร้องเพลงร้องเพลง ให้คลายเครียดก่อน
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน
เออดีแล้ว
โลกคือละคร อย่าเอามาเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร
เอาร้องหน่อยแล้วสิตา อ่าเพลงนี้ซาสิตาชอบ
บานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน
โอ้เหงื่อออกเลย
ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
เหงื่อออกเลย
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย
ยิ้มหน่อยคนสุดท้ายอ่ะ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริงรื่นสุขกันเถอะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำรง อยู่ยงคงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ
ยิ้มหน่อยปริญญา
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อา มายิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย โลก
อ่ะมายิ้มละปริญญายิ้มอ่าหนุ่มนักดนตรีคนนั้นยิ้มหน่อย น่าไม่ค่อยยิ้มเหมือนกันนะอย่าเหมือนครูหน่อยที่ไม่ดีหรอกนะครูหน่อยเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีเพราะว่าไม่ค่อยยิ้มนะอ่ะ วันนี้พบกันก็ว่าตัวเลขไทยพร้อมหรือยัง อ่าเพราะว่าเห็นหลายวันมาเนี่ยนักเรียนเครียดคุณครูก็ เห็นนักเรียนหน้าตามุ้ยตุ้ยเนี่ยไม่ดีต้องยิ้มนะโดยเฉพาะคนสุดท้ายเนี่ยหายง่วงหรือยัง หายหรือยัง อ้าวนะคะ จะเพิ่งง่วงอ้าวตัวเลขไทยนั่งตัวตรง อ้าวมาช่วยกันอ่านบทกลอนต่อไปนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมีตามที่ท่านาลีขอนะคนสวยของครูคนนี้นะเขาบอกว่าอ่าเขาบอกคนสวยเรียกหนูมั่งสิเรียกหนูบ้างอ่ะเรียกอะไรนะคนสวยคนสวยสี่ทับหนึ่ง <laughs> คนสวยสี่ทับหนึ่งพร้อมหรือยัง อ่าสวยน่ารักมากเพราะตัวกลมไปหมดเลยนะอ่ะ <laughs> พร้อมนะคะนั่งตัวตรง อ่าอ่านจบแล้วเนี่ยนักเรียนรักชาติตัวเองไหม อ่าภูมิใจไหมที่มีภาษาไทยเป็นภาษาตนเอง อ่าแล้วรักในตัวเลขไทยไหม เออชื่นใจอ่ะ <laughs> ชื่นใจต่อไปนี้จดบันทึกนะอ้าวตัวเลข เลขก็คือเครื่องหมายบอกบอกจำนวนเอาจดบันทึกนิดนึง